ทุกคนวันนี้มาดึกหน่อยนะ โดยปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าดึกขนาดนี้พี่นุชจะไม่ทำคลิปแล้วเพราะว่า ห่วงนอนรีบนอนเนาะแต่ว่าพอดีวันนี้ มีลูกค้าคนนึงทักมา จะซื้อครีมแก้ฝ้ากับพี่นุชแล้วเขาก็เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรถามประมาณว่าที่ฝ้าคุณหายเนี่ยคุณเข้าคลินิกหรือเปล่าเลเซอร์ทำอะไรนะฉีดผิวหรือเปล่าคือจะบอกว่า ไม่เคยเลยตั้งแต่ไม่ได้ทำงานที่คลินิกผิวหนังเมื่อก่อนอะเคย ก่อนที่น่าจะประมาณ10 ปีที่แล้วได้นะคะแล้วหลังจากที่ออกจากคลินิกที่ทำนั่นแหละฝ้าก็เริ่มแบบบุบบุบบุบขึ้นมาเลย สันนิษฐานตัวนุชสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากการที่เราอยู่คลินิกอย่างนั้นน่ะแล้วเราแบบ ใช้นู่นใช้นี่เครื่องมือนู่นเครื่องมือนี่ทำให้ผิวหน้าเราอ่อนบางแล้วพอเรามาอยู่บ้านนอกอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เราต้องเผชิญกับมลภาวะแสงแดดอะไรต่ออะไรต่างๆมันก็เลยทำให้ฝ้าเราอะปรากฏขึ้นมาเพราะว่าเนื่องจากผิวเราอ่อนบางนะหลังจากนั้นเนี่ย เป็น10 ปีพี่นุชไม่เคยเข้าคลินิกที่ไหนเลยบ้านค่อนข้างที่จะอยู่ในชนบทแต่ถามว่ามีคลินิกไหมเหมือนรู้สึกว่าเคยเห็นเหมือนกันว่าเขามีคลินิกพวกอันนี้อยู่แต่ว่าไม่เคยเข้าแน่นอนถ้านะพี่นุชอยู่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะถ้าใครเคยเห็นเคยเจอพี่นุชเข้าคลินิกอย่างนั้นเนี่ย ถ่ายหลักฐานมาได้เลย ประจานได้เลยนะคะรับประกันเลยคือไม่เคยเข้าเลยจริงๆฝ้าหายด้วยครีมบัวหิมะจริงๆนะคะคือถ้ามันไม่ดีจริงอ่ะ ไม่กล้าแนะนำบอกต่อคนอื่นหรอกแต่คือประสบการณ์ที่ใช้มาด้วยตัวเองแล้วมันหายมาได้ขนาดนี้จริงๆคนรอบตัวพี่นุชอะที่เคยเจอคือพูดง่ายๆว่าญาติพี่นุชนี่แหละ ที่เขาเคยเห็นว่านุชเคยเป็นฝ้าเมื่อก่อนเนี้ย นั่นแหละทุกวันนี้เขาก็ใช้ตามนุชกันนะไม่ใช่ว่านุชคนเดียวที่ใช้ญาติก็ใช้นะคะญาติก็ใช้กันนะคะถ้าเกิดว่ามันไม่ดีจริงอ่ะไม่กล้าแนะนำใครหรอกคนบ้านๆอย่างเราเนี่ยนะคะไม่เคยเข้าคลินิกจริงๆไม่ได้ฉีดทั้งผิวหน้าผิวตัวอะไรเอาพูดตรงๆเลยไม่มีเงิน <laughs> ประเด็นเลยคือไม่มีเงินเข้าคลินิก <laughs> จริงๆก็อยากจะเข้าอยากจะฉีดให้ขาวใสปิ๊งเหมือนคนอื่นเขาเหมือนกันนะแต่ไม่มีตังค์ <laughs> จริงเลยไม่มีตังค์ไปเข้านะคะเพราะว่าขายครีมเนี่ย ขายครีมของแท้เนี่ยครีมของแท้เนี่ยต้นทุนสูงนะไม่ใช่แบบ กะโหลกกะลาไก่กาไม่ใช่ว่าได้กำไรเยอะแยะอะไรมากมายนะยิ่งพี่นุช เขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวแทนรับต่อมาจากบริษัทที่เขานำเข้าอีกทีนึงถ้าเราสต็อกเยอะนะ <coughs> พี่นุชก็กลัวว่ามันมาอยู่กับเรานานแล้วเดี๋ยวคุณภาพไม่ดีเพราะว่า จากความรู้ที่พี่เคยมีนะครีมสมุนไพรอ่ะมัน สต็อกเขาเรียกว่าอะไรอยู่ยิ่งสดใหม่อ่ะยิ่งสดใหม่ยิ่งใช้เห็นผลเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็จะไม่ได้สต็อกเยอะสต็อกแค่พอขายเพราะฉะนั้นกำไรไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรเลยนะคะอยากเข้าคลินิกเหมือนกันแต่ไม่มีตังค์เข้าบอกเลยว่าไม่เคยเข้าฝ้าหายด้วยเซรั่มกับเซตบัวหิมะจริงๆนะคะอีกตัวหนึ่งถ้าเป็นกลางวันพี่นุชทำคลิปแล้วเมื่อเช้าเนาะก็คือถ้าเป็นกลางวันก็จะเปลี่ยนจากตัวขมิ้นนะเป็นตัวครีมกันแดดก็คือเซรั่มไข่มุกและครีมกันแดดถ้าเป็นกลางคืนก็จะเป็นเซรั่มไข่มุกแล้วก็ขมิ้นแบบนี้ แล้วถ้าใครที่มีฝ้าหนาๆตรงจุดไหนนะก็เอาขมิ้นเนี่ยเน้นไปแต่พอดีเนี่ยฝ้าของพี่นุชเนี่ยมันโอเคแล้วก็ไม่ต้องมีจุดที่เน้นแล้วนะคะก็จะได้หน้าขาวใสแบบนี้แต่คุณต้องใช้ระยะเวลาหน่อยไม่ใช่ใช้3วัน7วันแล้วมันหายไม่ใช่อย่างนั้นนะคะพี่นุชใช้เวลาเป็นปีกว่าที่ฝ้าจะหายนะแล้วก็ใช้ต่อเนื่องมาเนี่ย จะ10ปีแล้วใช้มายาวนานมากแล้วจริงๆนะคะตัวนี้นะไม่ใช่ว่าใช้แป๊บๆปั๊บๆแล้วไม่เห็นผลเลิกใช้อย่างนั้นไม่ได้ครีมไม่ใช่อย่างนั่นแหละก็อย่างที่คุณเข้าใจครีมบำรุงครีมลดฝ้ามันไม่ใช่อะไรที่เหมือนแบบไปเข้าคลินิกอะไรอย่างนี้นะคะแต่ถามว่าแนะนำให้เข้าคลินิกไหมจากประสบการณ์ตัวเองนะไม่ควรผลที่ตามมา นั่นแหละ ก็คือจากประสบการณ์ตัวเองมันไม่ดีหลังจากที่เราโดนอย่างนั้นมานะคะโอเคไปแล้วไม่เคยเข้าค่ะคลินิกนะคะไม่เคยเข้าฝ้าหายเพราะ อันนี้จริงๆจ้ะ